สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเจอกันที่บ้านน้องอ๋อมแอ๋ม พี่น้องก่อนอื่นเลย ว้าว มีบักม่วงสีเหลือง
ไข่โคตรแสบเลยเนี่ยนี่
ๆสวัสดีค่ะ สมพู่ ว้าว สุดไผนี่ ก็ใส่คือแท้
สุดพิสุสายใยค่ะชุดนี้
น่ารักมากๆเลย บักม่วง บักม่วงร่อนพี่น้อง มันคือบักม่วงแบบว่า คือจังบักม่วงเขายัดโบกเลยไหมจ้า คือจังบักม่วงเขาแบบว่าแบบยัดโบกเลยอะ
ชุดเนี่ยเห็นไหมเนี่ยชุดพิสูจน์สายใยนะเนี่ยนะเนี่ย
เธอรู้ไหมว่า อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย
พี่สุ พี่ก็โชคดี พี่ประตูใส่หัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหลืออีกนิดเดียวก็ตกใส่หัวแล้ว
หน่วยเมื่อกี้ที่หนูจ้องพี่สูหน่วยเมื่อกี้ที่หนูจ้อง
ก็ช่าง เทวดาโปรดอำนวย <laughs> เดี๋ยว เธอ ปันปันเฮ็ดหยังเนี่ย
สิได้บ่ได้ยังไงซ้ำ
ปันปัน เมื่อกี้กำลังเว้าอยู่ว่าบักม่วงเหลือง
บักม่วงหน่วยเมื่อกี้
เพิ่นตกมาให้แล้วเห็นบ่เนี่ย เพิ่นตกมาให้เลยได้กินแท้แน่นอนพี่น้องเอ้ย
ยังไม่ได้ปั่น
อันนี้อยู่ที่บ้านน้องอ๋อมแอ๋มนะคะ เนี่ยได้บักม่วงประมาณ 2-3 หน่วย
คุณมาปากคุณว่าเอาเลยคุณว่าเอาเลย
เธอ เมื่อกี้บ่นอยู่มันตกมาให้ลูกนึง
แสดงว่าลูกเจ้า ลูกเจ้า
นั่นเห็นบ่
ลูกเจ้าเด็ด
กูมันหน่อยแทนแน่นอนเลยเด็ดให้
มีได้ต่อยแล้ว
ได้แล้วค่ะพี่น้องสามหน่วย สามหน่วย สามหน่วย บักเลิศเลย โอ้ย
นี่ใหญ่หนึ่ง สอง สาม
ลงมาจะละสามหลุดเลย
สามหน่วยในนี่หนึ่งหุ่นสอง
เอาไปกินมื้อแลง เก็บแน่ เก็บแน่
หน่วยหนึ่งอยู่ไสล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บไว้มื้อแลงลงไปจะกินพุ่น
เดี๋ยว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  มาบุกสวนกับเจ้า เจ้าของเขาว่าจังใดก่อ ต่อยเอารถเป็นบ่
อันบ่บอกหยังเลย
บ่ว่าหยังเลย
บอกว่า ของบ่ได้จ้า เงียบแสดงว่าอนุญาต
อนุญาตแล้วโอเค
คันคันต้องด่า
เขาเอาไปเป็นถุงเลยเนาะ
จ้ะ เจ้าของเฮียนบอกเราว่าเอาไปเยอะ
มื้อนี้ขอบคุณสำหรับครอบครัวน้องอ๋อมแอ๋มนะคะ เพิ่นเฮ็ดแบบก๋วยจั๊บให้กิน เอื้อยอ้าย พี่สาว พี่ชายทำก๋วยจั๊บให้กินนะคะ
สุดยอด สุดยอดไหมคะ
อุ้ย กับข้าววันนี้ ป้าด อ๋อมแอ๋ม
ตับ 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 ตับ
วันนี้มากินก๋วยจั๊บโดยเฉพาะ
ทุกคนดู
ขอบคุณสำหรับพี่สาวพี่ชายน้องอ๋อมแอ๋มนะคะ ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
สุดยอด
มามื้อใดก็อิ่มมื้อนั้นพี่น้อง
นี่แหละทีเด็ด
อีนางเอกคนสวยไม่ต้องทราบผ้ามาก มันต้องสร้างภาพมาก
มีทอดไข่ด้วยเหรอ
โอ้โห
นี่ค่ะปลามดทอดไข่ให้ปลามดเลยนะเนี่ย
ครับขอบคุณมาก
ครับ
ใส่หอมกระเทียม
ปลามด
ครับ
อยากกินอะไรนะ เห็นบอกนะ
อยากกินไข่ต้ม
สั่งได้
ไข่ต้ม
แต่เป็นไข่
พี่มด
ต้มให้เรา
วันนี้
ว่าไข่เจียวพอแล้ว
มื้อนี้เป็นมื้อพิเศษแท้
เดี๋ยวเจียวให้สองแบบใส่หมูสับกับไม่ใส่
เพิ่นสิเฮ็ดไข่ต้มให้พ่อใหญ่มดกินนะคะ ขอบพระคุณเจ้าภาพ ขอบพระคุณน้องอองแอม
โอ้โหพี่ปันปัน
ขอบพระคุณ ไม่ยังบานี่
ไม่ยอมแพ้ว่ะไม่ยอมแพ้ว่ากินน้ำแม่ปันแน่ห่วงใคร
อิหยัง
น้ำแม่ไปหาตัวกินเอง
อุ๊ยปาดของที่ซื้อมานี่ คือจังไปตลาดสดมาตั้งแต่ตอนเช้าๆคือจังสู่สายใยเลย อันนี้หมาเพิ่น
กับปุ้น
ว่าไงคะ อุ้ยหางตก หางตกบ่กล้าเล่นน้ำดอก แต่หางบ่ตกก็สิเล่นน้ำเพิ่นอยู่
ต้อนรับน้องๆอีกแล้ว
อุ้ยอันนี้อะไรเนี่ย
จู
อันนี้ขายเหรอหรือว่ายังไงเนี่ย
ปากหม้ออะไรอ่ะ
อุ้ย
อันนี้ขายไหมปากหม้อกินขายปะนี่ปากหม้อไปไหน
จ้า
ฮะปากหม้อพี่เอกเอาไป
กี่กล่อง
เดี๋ยวนี่จะเดี๋ยวไม่ต้องเอาไปก็ได้วางทานเนี่ย
ไม่ต้องแกไปแล้ว
ใคร
พี่เอกไปแล้ว
ให้ไปซื้อน้ำแข็งเฉยเดี๋ยวมา
เพราะว่าเอาให้ทีมงานเขานำ
อุ้ยน่ากินมากเลย อันนี้พี่ขายบ่จ้า
ไปก็ได้แล้วก็
อันนี้พี่ขายบ่
ก็กินเลย ใช่
อุ้ยไม่พวกหนูอุดหนุนได้ไหมอ่ะ
บอหนูซื้อเอง หนูเป็นคนอันนี้
โอ
เลี้ยง
้
รอบก่อนก็กินนะ แต่ว่ามันหลายอย่างแล้วก็เลยแบบว่าไม่ได้กินอันนี้แหม
งวดก่อน
ไปกิน
งวดก่อนเอี้ยไม่ได้กินแต่ว่าเอี้ยก็อาจจะไม่ได้มา
กินแต่ว่า
ทุกคนค่ะสามารถอุดหนุนพี่สาวหนูได้นะคะ อันนี้คือปากหม้อยวน
มากเลย
พี่สูเป็นปากหม้อเป็นสูตรลับเลยของอุบล
ปลาสูตรลับของอุบลพี่น้อง แสดงว่าต้องอร่อยแน่นอนเลย
ไม่ได้ไปชิมก่อนก็แล้วกันเอาไปเลยหยิบไปเลยค่ะ
เป็นแฟนคลับ FC เป็นแฟนคลับ FC
อันนี้กับเขาวที่เอื้อยอ้ายแล้วแบบเตรียมมาไว้แบบว่า <clears throat> เพิ่นเฮ็ดกับข้าวแบบขายพร้อมนะจ้ะร้านนี้
บ้านนางเอก
วันนี้ขอบคุณสำหรับนางเอกออมแอม แล้วก็เอื้อยอ้ายของเพิ่นนะคะ
บอไปหาตัวเอง
อืมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้คือมีป่นปลากับผัก เห็นแล้วออมไอเอ็นปันปันนี่น่ากินมาก
ไม่กินมะม่วง
อันนี้บ่สนใจไผเลยได้บอกม่วงตอยลงมาเมื่อกี้นี้แต่กินเลย
อันนี้มันล้นน้ำกัน
กาแฟเย็นหรอไม่มีเดี๋ยวเพราะว่าไม่ได้ชงไว้อะ
นี่อร่อยมากเลย อันนี้บ่ได้หิวข้าวแม่นบ่นี่
ไม่
ก็เห็นป่นปลากับผักน่าอร่อยมากเลย
นี่กินป่นปลา
อ๋อแม่ม
เลิศ เออเอากินก่อนเพื่อนเลยค่ะ เอา
อ๋อแม่มดูนี่
เลิศเลิศพี่สุกินก่อนเพื่อน
ไปป่นปลากับลวกผักเอ้ยป่นปลากับผักสด
ป่น กินป่นไปก่อนเลยจ้ะ
ขอซิมซื้อๆแหม่
ป้าพี่ปันเอมะม่วงไข่
อร่อยมากเลย
ว่าอันนี้ของพี่ซูมันเฮียลง
อันนี้ต่อยเอาเหรอคะค่ะ เลิศ
ผู้ใดหัวแดง
อร่อยมากเลย
ตอนทอดมันจะ
อร่อยมาก
หมกม่วงนั่นนั่นบ่ได้ต่อยเลย
กินเยอะ
มันต้องเอง
จำไม่ได้เพราะมันเป็นแป้ง
แต่อร่อยมาก
ไงหนูก็จะกิน
อะไรว่าอร่อย ซี่โครงหมูทอดแต่เสียใจด้วยเพราะว่ากินคนเดียวหมด
พี่น้องป่นปลา
อันนี้มันซุปแดด
ปลาบักแซ่บ
โอ้โหอร่อยมาก
หิวไหมคะมากินอันนี้ก่อนลองท้อง
อร่อยก้นเลยอร่อยมาก
โอเคเดี๋ยวไปเอากับข้าวเลย
วันนี้เลยวันแห่ก็มานะครับผม
โอ้
อร่อยมากเลยค่ะ
อันนี้ปนอะไรครับนี่
ป่นปลา
ปลายังปลาทู
โอเคครับบรรยากาศครับบ้าน
อะไรเป็นป่นปลาทูอันนี้
มีหอดปนปลามีหอดยังก่อนผมผัดกะเพราคน
เพราะนี่หลายอย่างเด้
เอาพี่ต้นคือว่าสิมาต้นมีมนชัยต้องกิน
โอเคครับในการที่
ล่างทางหาเพิ่นบ้างไม่ยังจ้าลูก
มั่นใจอยู่บ่อ่ะมันใจอยู่ว่าแกงหน้าฟ้า
ผมสวัสดีครับ
แกงนั่งมัน
อ่ะ
แกงนั่งมัน
เอาแซ่บพี่น้องเมืองป่นปลา
นึกอิ่มก่อนนะชมพู่กินแป้ง
ป่นปลาแล้วก็ผักสดค่ะ อร่อยมากๆเลย
อิ่มก็ไม่กินแค่นั้นแหละค่ะจบเพราะว่าอิ่มแล้ว อันนี้ก็หิว
ขนมปากหม้อ
ทอดไข่ค่ะ
ตามมดเดี๋ยว
อืม
ต้มไข่ให้
ทอดไข่ก็น่ากินมากเลยอ่ะ
อืม
หอมมาก
เดี๋ยวเราไปจับนะคะอันนี้กะเพราค่ะ
หอมแบบสมัยเก่ามากเลยทอดไข่เนี่ยหอมแบบแซ่บๆ
แมน แมนค่ะ อันนี้สูตรแบบนี้เลยโทรเรียกเจเล่เลยค่ะ
เจเล่
ไม่ต้อง
โอ้ทุกคนดูพี่ปัน
คิดว่าโมว่าเจเล่
อืม
รอถ้าผมไม่ยังรอถ้าผม
โอเคค่ะพี่น้องมื้อนี้สำหรับขอบคุณสำหรับเจ้าภาพใหญ่ ขอบคุณบ้านฮักของน้องออมแอมนะคะนางเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ขอบคุณพี่สาวพี่ชาย ทุกๆคนเด้อนะคะมื้อนี้ที่ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำเลี้ยง
ไปก่อนเลยไอ้หนู
ศิลปินทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นบางส่วนนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ผู้ใดที่มาก็ได้กินเด้อ ผู้ใดบ่มาก็นำก้นมาเด้อ
อร่อย
นี่ค่ะพี่น้องเจอกันนะคะ
แต่ยาย
สวัสดีค่ะ
แป้งนิดนึง
ติดตามช่องสุสายใยนำเด้อค่ะเด้อ สาวน้อย หัวเราะไหมพี่หมอน สุสายใยลำเพลิน
Official
สุสายใย
ลำเพลิน Official
เออ ลำเพลิน Official นะคะ พอพี่บอถืออยู่ โอเคค่ะ สวัสดีครับ